ที่เรามาเช้ามากตอนนี้กำลังเจ็ดโมงกว่าๆก็คือเรามากับแม่ที่ทำงานเย่ <laughs> เพราะว่าเราตั้งใจจะไปบริจาคเลือดกัน รอบนี้เราก็จะพาทุกคนมาดู วันวีค vlog ของเราอีกแล้วแล้วอันนี้ก็เป็นวันจันทร์เราก็จะเริ่มต้นวันจันทร์ด้วยการไปบริจาคเลือด จริงๆเราก็อยากไปบริจาคสักพักแล้วแหละ แต่ว่า ก็ไม่ได้ไปแต่ว่าตอนนี้ที่โรงพยาบาลก็เลือดขาดนะทุกคนแล้วก็เลือดกรุ๊ปโอด้วย แล้วก็รู้มาว่าเลือดกรุ๊ปโอขาดอยู่เราก็เลยจะมาบริจาคเลือด ก็ไปดูกันค่ะ
Ninety-nine.
เย่ตอนนี้ก็อุ๊ยแสงหน่อย ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าทุ่มนะทุกคน ก็คือตอนเราไปตลาดเราไม่ได้ถ่าย แล้วก็กลับมาแล้วเราก็ กินข้าวไปเลย เพราะว่าเราง่วงๆเพลียๆอยู่ แล้วพอเรากินข้าวเสร็จเราก็เลย หลับ คือเราอะตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่หลับระหว่างวัน วันนี้เราก็ไม่หลับเลยแต่แบบไม่รู้ว่าเพราะบริจาคเลือดด้วยหรือเปล่า เราก็เลยเพลียมากเลย เพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วอะตารางชีวิตเราพังมากที่เราตั้งใจอยากจะจัดตารางชีวิตใหม่อะเพราะว่าพอมันมีเรียนทั้งวันแล้วเราก็จะแบ่งเวลาอ่านหนังสือกับทำงานอะแล้วเราก็แบ่งไว้ไม่ได้ดีแล้วก็เลยนอนแบบนอนดึกมากแบบว่า นาฬิกาก็คือเลยหลังเที่ยงคืนมาเยอะแล้วแล้วก็ พอมีเรียนแปดโมงเช้าอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลานอนมันก็ไม่พอแล้วมันก็เพลียสะสมสะสมสะสมแล้วก็ นั่นแหละวงจรชีวิตก็คือพังมากแล้วก็เลยตั้งใจไว้ว่าเราอะจะต้องปรับวงจรชีวิตของเราใหม่ นั่นแหละเราก็เลยจะมาปรับในอาทิตย์นี้เราก็เลยตั้งใจจะแบบตื่นเช้าแล้วก็ตั้งใจทำงานให้แบบว่าไม่ดึกมากเอาแบบช้าสุดก็ตีสองอย่างนี้แล้วก็ ค่อย ค่อยไปทำต่อวันอื่นเลยอย่างนี้เราจะได้ตื่นเช้าได้ แล้วก็นั่นแหละทุกคนเราก็เลยตั้งใจว่าเราจะต้องไม่หลับระหว่างวันเราจะได้แบบเวลาการนอนอย่างเงี้ยจะได้แบบมีง่วงกลางคืนอย่างเงี้ยจะได้แบบปรับกลับมาแต่ว่าวันนี้เราก็เพลียมากเลยเราก็เลยเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนหลังกินข้าวเสร็จก็ประมาณสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกว่ามั้งแล้วก็อาบน้ำสระผมเสร็จก็เนี่ยห้าทุ่มแล้วก็จะเพิ่งทำงาน ก็เหลืออีกสามชั่วโมง <laughs> แล้วเราก็จะนอนกัน อาทิตย์นี้เราจะต้องเวลาชีวิตกลับมาเป็นปกติให้ได้ทุกคนเวลาแต่ตอนนี้เราคือไม่เหมือนมนุษย์โลกทั่วไป ก่อนหน้านี้เราโอเคกับการเป็นหมาป่ากลางคืนมากเลยทุกคนแต่ว่า พอมันมีเรียนเช้าหรืออะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ แบบมันไม่ได้อยู่กลางคืนเพราะว่า เพราะว่าเราทำอย่างอื่นแต่ว่าพอมันเรียนอ่ะมันก็แบบ นั่นแหละมันก็เลยวนๆเครียดๆฉะนั้นก็มาดูกันว่าเราจะทำได้ ต่อไปแล้วก็จะมานั่งทำการบ้านกันต่อ ชีวิตวนเหลือแค่นี้เลยเนาะ <laughs> โอเคค่ะ
Ninety-nine.
That we uh, hardly speak out, or we cannot speak directly because there are some uh, legal system or the, the, the articles one one two.
และแล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันศุกร์แล้วทุกคน แต่ว่า เรามีสอบทุกวิชาเลยพรุ่งนี้ <laughs> แล้วก็วันศุกร์เป็นวันที่ถ้าเราจัดอันดับอะจะเป็นวันที่ตารางแน่นที่สุดเลย ก็คือเรียนแปดโมงถึงเก้าโมง แล้วก็เรียนสิบโมงถึงเที่ยง แล้วก็เรียนเป็นบ่ายโมงถึงประมาณสี่โมงมั้ง ตารางกี่โมงแล้วอะ แล้วก็ประมาณสี่โมง แต่ว่าอย่างอาทิตย์ที่แล้วอะมันมี pre-test ต้องทำตอนเที่ยงครึ่ง แล้วเราเลิกเที่ยงก็เวลาพักทั้งวัน สามสิบ นาที แต่ว่าอาทิตย์นี้เราทำ pre-test ไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นวันที่ดีใจที่สุดที่เป็นวันศุกร์ แต่ว่าวันนี้ <laughs> สภาพไม่ไหวแล้วขอบตาสวยมาก <laughs> ตอนแรกคิดว่าเป็นหมาป่า แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็สามารถเป็นหมาป่าที่มีขอบตาแพนด้าได้ เราจะยึดมั่นในการเป็นหมาป่ากลางคืนของเรา <laughs> ไปอ่านหนังสือกันต่อดีกว่า
In something. Then when they can tell other people or
For your
uh, trip.
และในที่สุดก็หมดวันแล้วเลิกเรียนวิชาสุดท้ายของวันศุกร์เสร็จแล้ว แต่ว่าระบบการส่งงานพังก็เลย เลื่อนการสอบแล้วก็ส่งงานไปเป็นภายในหกโมงเย็นวันพรุ่งนี้ ส่วนวิชาชีวะแล้วก็จำผิดจริงๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าค่อยสอบทีเดียวตอนจบอีกบทหนึ่ง จบไปแล้ว แต่ว่า งานยังไม่หมดเลย จริง ก็อาทิตย์ที่ผ่านมา สรุปนะก็คือ <laughs> วงจรชีวิตก็พังเหมือนเดิม ก็คือเราตื่นก่อนเรียน ก็จริงแต่ว่าเวลานอนก็ ก็ไม่ได้ปรับดีขึ้นเลย สภาพเย็นวันศุกร์ก็ อืม สภาพแย่มากเลย จริงๆอะเรามีสิ่งที่เราอันนี้กับตัวเองนะว่า เย็นวันศุกร์เราจะไม่อ่านหนังสือ เราจะทำอย่างอื่นเพื่อเป็นการพักผ่อน แต่ว่า เราว่าเราต้องเริ่มเริ่มเปลี่ยนใจแล้ว เพราะว่างานยังไม่เสร็จมีกองเป็นเท่าภูเขาเลยก็คือ ถ้าไม่ทำวันนี้ก็ ก็ไม่น่าจะปั่นทันแล้ว แต่อย่างน้อยวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้ว พรุ่งนี้ไม่มีเรียน เย้ เย้ <laughs> แต่พรุ่งนี้เราต้องมีออกไปดู ซื้อของกับไปดูโซฟานอกบ้านกับแม่ก็ ก็มาดูกันว่าเราจะเคลียร์งานทันไหม <laughs> เพราะจริงๆอะเวลาเราตัดคลิปเนี่ย แบบจากตารางที่ทุกคนเห็นใช่ไหม เราก็คิดไปว่าเราจะตัดคลิปนี้วันจันทร์บ่าย เพราะว่ามันไม่มีเรียน เราก็ควรจะที่จะทำงานให้มันเสร็จก่อน วันจันทร์บ่าย วันจันทร์บ่ายจะได้ไม่มีงานอย่างอื่น เพราะว่าตอนเนี้ย ขนาดเราทำงานทุกคืนอะมันก็แบบมีงาน แบบมันแบบมันทบทบทบแล้วก็หมุนแล้วก็เป็นงานใหม่งานเก่าก็คือ มันแบบเหมือนเป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุดวงจรแห่งงาน วงจรที่ ปั่นเท่าไหร่นอนดึกยังไงก็ไม่หมดสักที อืม <sighs> ระหว่างสิ้นเทอมกับสิ้นใจอันไหนจะมาก่อนก็ไม่รู้ ไม่ไม่ดับไม่มันก็ควรจะเรียนหนักอยู่แล้วแหละเนาะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า อ่าถ้าทำไมเรียนออนไลน์มันไม่เห็นมีอะไรที่น่าสนุกเลย นั่นแหละสาเหตุทุกคนเรียนออนไลน์มันไม่สนุก มันอยู่ในห้องอย่างเดียว มันไม่ได้คุยกับใคร มันใช้ชีวิตกับจอคอม งาน อ่านหนังสือ ที่อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็วนไปอย่างนี้ทั้งอาทิตย์ นั่นแหละสาเหตุเลย อืม มันไม่สนุก ไม่พูดเล่นนะเนี่ย การเรียนอะมันสนุก แต่ว่าการเรียนออนไลน์มันไม่สนุก <laughs> ใครบอกว่าเรียนอยู่บ้านแล้วมันสบายกว่า ไม่จริงนะทุกคน การเรียนอยู่บ้านอะ เพราะว่ามันเพิ่มความเครียดกว่าไปเรียนด้านนอกนะ ถ้าเหมือนกับเราเรียนอยู่ที่มอหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะมี เขาเรียกว่ามันจะมีเวลาแบ่งแบบ อ่ะ อันนี้คือที่หอ อันนี้คือที่ที่แบบเป็นที่มอแบบพอกลับมอ ไม่กลับมอ หมายถึงกลับหอ หมายถึงว่าเวลาพอกลับหอแล้วอะ มันก็จะมีความรู้สึกแบบว่า อ่ะ อันนี้แบบเลิกแล้วได้กลับพักแล้ว แต่ว่าพอเรียนออนไลน์ที่บ้านอยู่ที่เดิมอะ มันก็แบบตื่นมาก็นั่งตรงนี้ กินข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งตรงนี้ กินข้าวอีกมื้อนึงแล้วก็มานั่งตรงนี้ แล้วก็นั่งอ่านหนังสือตรงนี้ <laughs> แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นมานั่งตรงนี้ใหม่อะ มันแบบ มันไม่มีเส้นแบ่งเวลาว่าแบบ เอ้ย นี่มันคือการพักผ่อน นี่มันคือการเรียนนะ มันแบบคลุกอยู่กับการอันเนี้ย คนเดียว <laughs> เรื่อยๆ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ไหม ไม่ ไม่ยี่สิบสี่ก็ได้ หักเวลานอนแต่ว่า ถ้าเกิดใครคิดว่าการเรียนออนไลน์อยู่บ้านมันง่ายแล้วก็สนุก มันไม่จริงนะทุกคน แล้วก็ที่เราเสียงแหบตอนนี้เพราะว่าหลังจากเลิกเรียนเสร็จเรากระโดดไปนอนมาแล้ว ไม่ไหว ใต้ตาขาวขึ้นไหม ไม่ <laughs> มันก็จะไปกินข้าวเย็นกัน แล้วก็คืนนี้ปั่นงานอีก <laughs> ท่านักเลงจังเลย นั่นแหละค่ะเย่และนี่ก็คือสีหน้าของคนที่ได้นอนไปนิดนึง แต่ว่าปกปิดใต้ตาไว้ด้วยคอนซีลเลอร์ เพื่อให้ดูสดใสเหมือนนอนครบแปดชั่วโมง ชอบจังเลย เหมือนได้นอนเต็มอิ่ม <laughs> แล้ววันนี้ก็เป็นคืนวันอาทิตย์ เราก็ไปอาบน้ำสระผมมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะปิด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  vlog แล้ว เราก็จะปิด vlog แล้วนะ ก็ผ่านไปแล้ว เจ็ด วันของเราหนึ่งอาทิตย์กับการเรียนออนไลน์ <laughs> อยู่ที่บ้านทุกวัน ที่แล้วก็ที่เราตั้งใจว่าเราจะเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนตารางชีวิตตัวเองสรุปก็คือที่ทุกคนเห็นก็คือ <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่เลย แต่ว่าอย่างน้อยก็คือเราก็ปรับมาเป็นตื่นก่อนเรียนชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าจะมีบางวันที่เรา <laughs> ตื่นมาแล้วก็เวลาเหลือกลับไปนอนแป๊บนึงเนาะ อะไรอย่างนี้บ้างก็ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าช่วงแบบเวลาการแบ่งเวลาทำงานอ่านหนังสือก็คือยังไม่ดีเลยตอนนี้แล้วก็ยังเคลียร์งานไม่หมด แล้วพรุ่งนี้เราก็มีสอบควิซคำศัพท์อีก ก็ ก็เดี๋ยวเราก็เลยตั้งใจว่าจะปิด vlog ไว้ตรงนี้เลย แล้วเราก็จะได้ไปทำการบ้านแล้วก็ท่องศัพท์ต่อ ก็นั่นแหละเหมือนกับที่เราพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่า ที่ถ้าเกิดแบบบางคนดูแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเราจะถ่ายทำไมใช่ไหม เหตุผลก็คือเราก็อยากให้ทุกคนเห็นนั่นแหละ แบบบางคนก็ไม่เข้าใจเนาะว่าเรียนออนไลน์มันเป็นยังไง บางคนก็แบบอุ้ยมันง่ายชีวิตสบายเรียนออนไลน์ดีเนาะสบายเนาะเด็กเดี๋ยวนี้ คือเราก็อยากจะเห็นว่ามันไม่ง่ายเลยกับการที่ต้องแบบนั่งเรียนตั้งใจแล้วก็แบบเพ่งสมาธิอยู่กับโต๊ะอยู่กับอะไรอย่างนี้ทั้งวัน แล้วก็เสียสุขภาพจิตเสียการเข้าสังคมทุกอย่างทุกวันนี้เราก็แทบจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องแล้ว ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ว่า ติดตามเราจนถึงปัจจุบันก็ยังติดตามอยู่ยังไม่หนีหายไปไหนนะก็ ช่องยังไม่ร้างนะทุกคนมันยังไม่ร้างแต่ว่าก็ตามตารางที่ทุกคนเห็นมาหนึ่งอาทิตย์เลยก็คือ เวลานอนยังไม่มีเลยเราก็เลยอาจจะหายหายไปบ้างแต่ว่าถ้าเกิดหลังจากนี้เราเริ่มจากการ ให้ชีวิตได้ลงตัวอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะมี เวลามาทำ YouTube อะไรอย่างนี้เหมือนเดิม เริ่มคิดและเริ่มตอนนี้เราเริ่มคิดที่จะไม่ทำ vlog แล้วก็ทำเป็น study with me หรืออะไรอย่างนี้แทนแล้วไหมเพราะว่าเวลาเรียนเยอะเหลือเกิน ก็นั่นแหละก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราแล้วก็ยังไม่หนีหายไปไหนทุกคอมเมนต์แล้วก็ตั้งใจอ่านแล้วก็ตั้งใจตอบมากเลยก็ ก็มีความคิดอยู่ว่าเราก็อยากสร้าง community แบบว่า ถึงผู้ติดตามเราจะน้อยนิดแต่ว่าเราอยากให้เป็นกลุ่มคนที่น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปขอบคุณที่เข้ามาดูถ้าเกิดว่าใครหลงหลงโดนโดน YouTube แบบว่าแนะนำมาแล้วเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ติดตาม subscribe เราต่อไปด้วยนะคะสัญญาว่าจะตั้งใจทำให้มันดีขึ้น ส่วนถ้าเกิดใครที่ติดตามเรามานานแล้วก็ อาจจะติดตามเพจวาดรูปอ่ะโปรโมท <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกนะ ร้านขายของที่อยู่ในวาดรูปที่เราจะทำเสื้อขาย แล้วก็อะไรอีกมากมายที่เราทำก็คือ เราขอเวลาในการจัดตารางชีวิตให้เรียบร้อยให้มีเวลาหรือไม่ก็ปิดเทอมเลยแล้วเราก็จะทำทุกอย่างไปด้วยกันเหมือนเดิมแน่นอน วันนี้เราก็ต้องไปทำงานแล้วก็อ่านหนังสือก่อนแล้วก็เจอใหม่เจอใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ